อ๋อเรื่องเงินที่ได้รับ สองพัน บาทจากรัฐบาลนะคะ ก็ทางโรงเรียนก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ แล้วก็เผยแพร่ให้ผู้ปกครองได้ทราบตลอดนะคะ ในกลุ่มไลน์ของกลุ่มโรงเรียนนะคะ แล้วก็ของกลุ่มอนุบาล มีการรายงานทุกระยะว่าเงินจะได้ตอนไหน แล้วก็เอกสารที่จะใช้รับตังค์มีอะไรบ้าง เพื่อความถูกต้องรวดเร็วในการรับเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะทางโรงเรียนมีการประสานงานบอกข่าวสารข้อมูลตลอดค่ะ ว่าจะมีเงินเข้าเมื่อไหร่แจกจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองตอนไหนค่ะ สามารถติดตามได้ตลอดทางทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือว่าสอบถามกับครูโดยตรงทางโรงเรียนได้ค่ะ
วันนี้ได้รับครบแล้วใช่ไหมคะคุณแม่คะ
วันนี้ได้รับครบแล้วค่ะ
อ่าคุณแม่โชว์เงินเลยค่ะได้รับครบแล้ว
ได้รับครบแล้วนะคะ สองพัน บาทค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันศรีโพธิประสิทธิ์ค่ะ เป็นผู้ปกครองของเด็กชายราชานนท์โพธิประสิทธิ์ ชั้นป ห้า ค่ะ ได้รับเงิน สองพัน บาทแล้วค่ะ ขอขอขอบคุณทางโรงเรียนค่ะ ที่ประสานงานติดต่อให้ทราบทุกช่องทาง เงิน สองพัน บาทจะนำไปใช้จ่าย สิ่งที่จำเป็นในครอบครัวและก็ในการศึกษาค่ะ ขอขอบคุณทางโรงเรียนมากค่ะ
นางสาวอริยาพรท่าทองค่ะ ได้มารับทุน สองพัน ค่ะ ของเด็กนักเรียน เด็กชายณัฐกรทับทิม ได้เงิน สองพัน มาก็จะเอาไปใช้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ต และค่าใช้จ่ายเรื่องอุปกรณ์การเรียนของเด็กนักเรียนค่ะ ขอขอบคุณนะคะ
วันนี้นะคะมารับเงินเยียวยา สองพัน บาทที่โรงเรียนได้รับจริงนะคะ
ค่ะวันนี้ได้มารับตังค์สองพันบาทแล้วนะคะ ตังค์ที่ได้นี่ก็จะเอาไปซื้อพวกชุดพวกรองเท้าให้ลูกค่ะ
ค่ะดิฉันเพ็ญศิริประภาคำสิน ได้รับเงิน หกพัน บาท เพราะไม่มีลูกอยู่สามคน แล้วตอนนี้ ที่ได้รับเงินมาเนี่ยดิฉันจะไปซื้อรองเท้าให้น้องใหม่ แล้วก็จ่ายค่าเน็ตค่ะ เพื่อว่านักนักเรียนทั้งสามคนเนี่ยเรียนเน็ตนะคะ กว่าโรงเรียนจะเปิดก็อีกยาวค่ะ หกพัน นี้ก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ